ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูชะตากรรมชีวิตของชาวสวนอย่างผมเวลาที่เมียไม่อยู่บ้านครับ <laughs> อาหารการกินในวันนี้ก็จะมีข้าวเหนียวแห้งๆที่เหลือติดคาในกระติบครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือการทอดข้าวเหนียวนั่นเองครับ <laughs> นี่แหละครับวิถีชีวิตลูกผู้ชายอย่างเราต้องหัดทำกับข้าวกินเองมั้งครับ ใส่เศษลาบปลาเหลือๆที่เก็บเอามาจากตู้เย็นลงไปครับ พอจัดให้เข้าที่สวยงามแล้วก็จะทำการกลับพลิกอีกด้านครับ ชวบ เหลืองสวยน่ากินจริงๆ <laughs> สรุปแล้วก็เละตุ้มเป๊ะมุนอุ้ยปุ้ยครับพี่น้อง <laughs> อะไรมันจะพลิกยากพลิกเย็นขนาดนี้ครับ <laughs> แต่ก็ยังไม่ละความพยายามครับ <laughs> พลิกจนได้ครับ แต่ว่าก็ตามสภาพครับ แตกละเอียดครับ นี่ครับข้าวเหนียวทอดหน้าลาบของผมครับ ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่เองครับ <laughs> จากนี้ก็จะเติมความเป็น international เข้าไปครับ ด้วยการ ด้วยการใส่ปลาร้าสับเข้าไปครับ จวกเข้าให้ครับ รับรองครับ นัวแน่นอนครับ <laughs> แซ่บหลายคักพี่น้อง ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางที่อาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรอะไรก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ